สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 124 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆนะ ผมก็ จะนำพระนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ มาให้พี่ๆ FC นะครับได้รับชมกันนะครับ มาแบ่งปันกันนะครับ นี่เป็น2องค์นี้เลยนะครับ เป็นพิมพ์นิยมแค่ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับผม ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระที่ผมนำมาให้ชมวันนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม เดี๋ยวผมขอกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับพี่นะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ องค์แรกนะครับ องค์แรกนะครับ เอาองค์แรกก่อนเลยนะครับ เป็น พิมพ์นิยมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่พี่ๆนะ องค์นี้นะครับ ผมมองเป็นพิมพ์นิยม A นะครับ องค์นี้นะครับ ดูเนื้อด้วยครับพี่ๆนะ นี่ครับ ทำไมผมมองเป็นพิมพ์นิยม A นะครับ ก็ท่านก็จะมีตาพระอินทร์เล็กๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ ด้านหลังตรงนี้นะครับ มีเนื้อ ขีดเกินนะครับ องค์นี้นะครับ เก่าไม่เก่าก็ ดูเอาเลยนะครับ เนื้อหานะครับ นี่เลยนะครับ เนื้อนี้จะออกเป็นสำริดแล้วนะครับ เนื้อจะออกเป็นสำริดเลยนะครับ องค์นี้นะ พี่ๆนะ ดูนะครับนี่ ใครมองยังไงผมไม่รู้นะครับในส่วนตัว นะครับ พระองค์นี้นะครับ เนื้อจะออกเป็นสำริดไปแล้วนะครับ เนื้อจะออกเป็นทางสำริดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูเลยครับพี่ๆนะ พระสวยคมชัดลึกนะครับ นี่ ตาปากจมูกนะครับ ติดชัด จีวรนะครับ นี่ สองข้างนะครับ ติดชัดเจนนะครับ ดูด้านข้างนะครับพี่ๆนะ นี่เห็นไหมครับ พระนี่เนื้อจะออกจนจะออกเป็นไปทางสำริดแล้วนะครับ พระนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆนะ นี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับ แบ่งปันเบาๆเลยนะครับ 7,500 บาทนะครับ แบ่งปันเบาๆเลย 7,500 บาทนะครับ แบ่งปันเบาๆเลยนะครับ ที่ 7,500 บาทนะครับพี่ๆนะ เนี่ยดูใต้ฐานนะครับ ใต้ฐานนะครับก็จะมีเป็นรอยช่อนะครับเนี่ย อันนี้ก็ถูกแต่งตะไบแต่งเรียบๆไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ <coughs> พระนะครับก็จะผ่านการใช้มานะครับแต่เป็นพระที่ยังสวยคมชัดลึกนะครับนี่เนื้อนี่ จะออกไปทางสำริดแล้วนะครับผมว่านะพี่ๆนะ ผมว่ามันจะออกไปทางสำริดแล้วนะครับพี่ ดูเลยนะครับพี่เนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ ดูให้ชอบนะครับพี่นะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับแล้วค่อยทักมานะครับองค์นี้ เปิดที่ 7,500 บาทนะครับเปิดที่ 7,500 บาทนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม A นะครับ เปิดแบ่งปันที่ 7,500 บาทนะครับผม 7,500 บาทนะครับ ดูองค์ต่อไปเลยนะครับดูองค์ต่อไปนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับพี่ๆนะ <coughs> เป็นพิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับนี่ ดูนะครับนี่เห็นไหมครับตาสองข้างติดชัดเจนนะครับจมูกบานใหญ่นะครับ ปากยังติดชัดนะครับนี่ซอกคอนะครับลึกๆนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆนะ สีชายเล็กนะครับบางคนนะครับเห็นจีวรอย่างนี้เขาก็จะ เรียกเป็นสีชายจีวรสั้นก็มีนะครับบางคนแล้วแต่คนจะเรียกนะครับตรงนี้เป็น พิมพ์ขี้ตาสีชายเล็กนะครับพี่ๆนะ นี่ครับ องค์พระนะครับก็จะออกวรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ นี่ตามซอกนะครับก็จะเป็นออกตะกันสีดำสีดำนะครับนี่ นะครับ นี่วรรณะเหลืองอมเขียวนะครับ ดูให้ชอบนะครับดูให้ชอบแล้วค่อยทักมานะครับดูให้ชอบแล้วค่อยทักมาองค์นี้ก็แบ่งปันที่ 7,500 บาทเช่นกันนะครับเหมือนองค์นั้นเลยนะครับเหมือนพิมพ์นิยมนะครับ นี่เลยครับสีชายเล็กนะครับสีชายเล็กเส้นจีวรเส้นนี้ก็จะพาด ขึ้นมาตรงสังคติด้านหลังนะครับนี่เห็นไหมครับ นี่เขาจะเรียกสีชายเล็กนะครับ ผิดถูกประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆนะ นี่ครับผมก็อธิบายเท่าที่ผมรู้นะครับอธิบายเท่าที่ผมรู้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับความเก่าความแห้งนะครับพี่ๆนะ เดี๋ยวว่าความเก่าความแห้งเดี๋ยวบางคนก็จะบอกว่าเอ้ย เก่าไม่เก่าอย่างนั้นอย่างนี้ดูเอาเลยนะครับดูพี่ๆนะ ดูเลยนะครับนี่ ใกล้ๆเลยนะครับใกล้ๆเลยนะครับซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะพี่นะ เนี่ยครับ 7,500 บาทนะครับองค์นี้สี่ชายเล็กนะครับ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายเล็กวัดบางคลานนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้ที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผมนี่เห็นไหมครับพี่ๆนะ นี่ด้านข้างนะครับมีรอยตะโขงตะเข็บข้างนะครับ <coughs> จะไอนะครับจะไอก็เลยเป็นทำเสียงแบบนี้นะพี่ๆนะ พูดเยอะก็จะไอนะครับ ดูใต้ฐานกันนะครับดูได้ใต้ฐานนะพี่ๆ ใต้ฐานอย่างที่ผมบอกนะครับพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาเขาก็ ใต้ฐานก็จะเป็น มาแบบยังไงเขาเรียกก้นมะละนะครับเนี่ยเขาเรียกก้นมะละนะครับใต้ฐานนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นรอยโลหะเข้านะครับนี่เห็นไหมครับ ก็จะเทโลหะเข้าทางนี้นะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับพี่ๆนะ ดูนะครับ นี่เลยนะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 7,500 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 7,500 บาทนะครับ เหมือนกันนะครับราคาเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับสององค์นี้นะครับราคาเหมือนกันนะครับ พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยมนะครับ ก็เปิดที่ 7,500 บาทเช่นกันนะครับพิมพ์นิยมนะครับ พิมพ์ขี้ตาสีชายเล็กนะครับองค์นี้ก็เปิดที่ 7,500 บาทนะครับ พี่ๆ FC ท่านใดชอบนะครับก็ ทักมาได้นะครับที่เบอร์ 099 634 1275 นะครับ 099 634 1275 เบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม <coughs> ก็จะไอนะครับพูดไปก็จะไอนะครับพี่โทรมาเลยครับพี่ๆนะถ้าชอบนะครับถ้าชอบถ้าสนใจก็โทรมาเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับ โทรมาพูดคุยนะครับว่า ทอนพี่มี ทุนแค่นี้นะ พี่อยากจะได้อยากจะเช่าสักองค์แบ่งพี่ได้ไหม แบบนี้นะครับ โทรมาได้นะครับโทรมาพูดคุยกันนะครับเรื่องราคานะครับ อันนี้ที่ผมเปิดมันเป็นแค่ราคาเปิดนะครับราคาซื้อขายตกลงกันอยู่ที่คนซื้อนะครับอยู่ที่คนซื้อนะครับและคนขายนะครับจะคุยกันนะครับ อันนี้เปิดไว้ที่ 7,500 บาทครับนิยม พิมพ์ขี้ตาสีชายเล็กก็ 7,500 บาทเช่นกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ